มันคืออะไรทำไมต้องถ่าย อธิบายมาสิ อีกรอบสิ
อันนี้เป็นรถถัง
This is a tank. What is this? What is this? It's a soldier. Accent ได้ไหม It's a soldier.
โอ้ย
Soldier อ๋อต้องอ่าน soldier อันนี้อะไร มังกือ มันคือมังกือใช่ไหม
ไดโนเสาร์
รถตัก
ไดโนเสาร์
เหมือนรถตัก
รถถักอะไรครับพ่อ
รถตักมีควันออกข้างหลังขาวๆนี่ควันพุ่งออกมา
มันคือหางไดโนเสาร์
ปักปัก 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 สาวร้องอย่างนี้เปล่าปัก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  ปัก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  อย่าจับคอฉัน เดี๋ยวคอเคล็ด คอฉันเคล็ดหมด ต้องเจอรถถังซะแล้ว ปัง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  ปังปัง ช่วยด้วยข้าตายแล้ว ข้าเป็นผีไดโนเสาร์มาหลอกเจ้า แอะ จะกินเจ้า ข้าจะยิงเจ้า ข้าจะชนเจ้า
พ่อไดโนเสาร์มันกินหญ้าอยู่
ไม่คนตัวเท่าไดโนเสาร์เลย ยักษ์
นี่นะอันนี้มันไดโนเสาร์นี่มันอันนี้มันมินิไดโนเสาร์
ทำ
ไดโนเสาร์จริงๆเลโก้มันชิ้นส่วนไม่เยอะแต่ว่ามันใหญ่
ทำแค่นี้
ไดโนเสาร์กินหญ้าอยู่
ไหนดูต้นตำรับต่อต่อเหมือนต้นตำรับเลยเหรอ
เขามีรูปแบบให้
แล้วไดโนเสาร์มันมายังไงเนี่ย ไดโนเสาร์ไม่เห็นมีอยู่ในรูป
มันมันมีไข่
นะ
ไม่อันนี้อีกกล่องนึงอ่ะอันนี้มันเป็นไข่
โอ้กล่องต้องสามสิบ จบคลิปแล้วจะปิดฉากด้วยการ
โอเค
ให้ไดโนเสาร์นอน
ไดโนเสาร์เล็มหญ้า
นอนมอนซี้ม่องเท่งเคียงคู่กับทหารและรถถัง